สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับบ้านหมอสอน YouTube อีกเช่นเคยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้จะมาแนะนำเรื่องของการกรอกภาษีนะครับล่าสุดอัปเดตนะครับเรื่องของภาษีของปี สองพันยี่สิบสาม มีอะไรแตกต่างจากเดิมๆที่ผ่านมาแล้วบ้างนะครับ เดี๋ยวติดตามกันพร้อมหรือยังครับไปรับเชิญรับชม ได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้บ้านหมอสอน YouTube ด้วยนะครับ ยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับผู้ที่ทำ YouTube ทุกคนมีหน้าที่จะต้องเสียภาษีของสหรัฐอเมริกาทุกคนนะครับเมื่อมีการสร้างรายได้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราก็ไปเข้าไปที่ Google AdSense เลยนะครับ เมื่อเข้าไปที่ Google AdSense นะครับในฟังก์ชันหนึ่งที่เราจะต้องเข้าไปจัดการเนี่ยเราจะพบกับการแจ้งเตือนที่อยู่ด้านบนเลยนะครับก็จะมีแถบอยู่สองแถบนะครับมีหนึ่งทับสอง หนึ่งทับสามนั่นหมายความว่า มีจำนวนจดหมายหรือการแจ้งเตือนอะไรต่างๆขึ้นมาเราก็ค่อยๆไล่เลียงไปดูนะครับอันที่หนึ่งเขาบอกว่าการชำระเงินของ YouTube จะถูกระงับเนื่องจากคุณ มีปัญหาเกี่ยวกับบัญชีที่ต้องแก้ไขหมายความว่าคนที่ผ่านเกณฑ์มาแรกๆเนี่ยจะต้องมาตั้งค่าต่างๆใน Google AdSense ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะมี การทำงานกดให้เข้าไปนะครับส่วนข้างล่างก็จะมีอยู่สองเรื่องสามเรื่องนะครับเราก็สามารถกดไปดูเรื่องที่สองนะเขาก็บอกว่าการชำระเงินของ YouTube จะถูกระงับเนื่องจากคุณมีปัญหาที่จะต้องแก้ไขนะครับคือเรายังไม่ได้กรอกอะไรนะครับอีกอันนึงเขาจะบอกว่า เนี่ยนะครับระบบจะไม่แสดงโฆษณาของคุณ อีกเนื่องจากคุณยังไม่ยืนยันตัวตนให้สำเร็จนะครับโปรดยืนยันตัวตนนะครับอันนี้หมายความว่า ก่อนที่เราจะได้รับพินนะจะต้องมีการยืนยันตัวตน ให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับจึงจะมีการจ่ายเงินต่อให้เราเริ่มมีเหรียญแล้วก็ตามนะครับส่วนข้างล่างนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของหากต้องการสร้างรายได้จาก Google AdSense นะเราก็จะต้องไป จัดการข้อมูลต่างๆนะครับ ก็แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็จะมีเรื่องของนะครับไปโปรดตรวจสอบว่าคุณได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อมูลภาษีนะครับแล้วก็จะมีคำสั่งเป็นไฮเปอร์ลิงก์สีฟ้าๆเนี่ยนะครับเขียนว่าจัดการข้อมูลภาษีนะครับ เราก็สามารถกดจากลิงก์ตรงนี้ไปเพื่อที่จะกรอกข้อมูลภาษีของสหรัฐอเมริกาได้เลยนะครับ นี่คือหนึ่งช่องทางในการไปหรือเราเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับก็จะมีการ จัดการการตั้งค่านะครับเราจะกดจัดการการตั้งค่าข้างล่างตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเมื่อเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะมีข้อมูลโปรไฟล์ต่างๆของเรานะครับเช่นว่าหมายเลข พี ยู บี อะไรนะครับชื่อที่อยู่ของเราคืออะไรแล้วก็ข้อมูล ภาษีของสหรัฐอเมริกาตรงนี้นะครับแล้วก็กดไปที่รูปดินสอนะครับรูปดินสอเพื่อเป็นการแก้ไขนะครับ ข้อมูลของ สหรัฐอเมริกานะครับ ไม่ว่าจะไปด้วยช่องทาง จากการแจ้งเตือนด้านบน หรือจะ กดจากลิงก์ของอีเมลที่ทาง Google ส่งมาให้นะครับ ก็จะมาหน้าเดียวกันนี่แหละนะครับอลองกดไปที่ดินสอตรงข้อมูลภาษีของสหรัฐอเมริกานะครับ เมื่อกดเข้าไปก็จะมีคำสั่งจัดการข้อมูลภาษีนะครับ เราก็สามารถกดตรงนี้เข้าไปนะครับ หรือกดจากข้างบนนี้ก็ได้นะครับ จัดการข้อมูลภาษี นะนะลองกดจากข้างล่างหรือข้างบนก็ได้ดูที่ว่าจะพาไปตรงไหน กดจากข้างบนปึ้งนะครับ ระบบก็จะพาเข้าไปที่หน้าการจัดการข้อมูลภาษีนะครับ ซึ่งจะมีเรื่องของภาษีอยู่สองเรื่องก็คืออันที่หนึ่งไทย นะครับอันนี้คือข้อมูลภาษีของประเทศไทย ของพี่ๆที่อยู่เมืองนอกก็จะเป็นของแต่ละประเทศเหมือนกันนะครับ เช่นอยู่ในบางประเทศจะต้องกรอกข้อมูลรายได้ตรงในส่วนของประเทศของท่านๆด้วยนะครับ แล้วก็อันนึงก็เป็นข้อมูลภาษีของสหรัฐอเมริกานะครับ เขาบอกว่าให้เรากรอกข้อมูลภาษีโดยเร็วที่สุด Google อาจจะจำเป็นจะต้องหัก ภาษีสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการชำระคืน หรือระงับการชำระคืนทั้งหมด จนกว่าแบบฟอร์มนี้จะถูก ได้รับการอนุมัตินะครับ หมายความว่าถ้าเราไม่กรอกภาษี สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับเขาจะหักภาษีจากรายได้ของ YouTube ของเรานะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นเราต้องกรอกนะครับ เวลาเรากดเริ่มการกรอกแบบฟอร์มนะครับ จะมีคำเตือนว่าก่อนเริ่มต้นเนี่ยครับคุณจะต้องกรอกแบบฟอร์มนี้ให้เสร็จภายในระยะเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาที นะครับ ต้องยืนยันด้วยว่าตัวคนที่กรอกเนี่ยเป็นใคร ซึ่งเราจะต้องใส่ Gmail แล้วก็ Password ผ่านเข้าไปนะครับ อันที่สองคือระบบจะขอให้คุณนะครับส่งเอกสารภาษีเพิ่มเติม ภายหลังจากการกรอกแบบฟอร์มเรียบร้อยแล้วก็เป็นได้นะครับ หรือ Google จะให้คำปรึกษา จะไม่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับภาษีนะครับ หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าก็คือในเรื่องของภาษีเนี่ยนะครับ เป็นหน้าที่ที่ เจ้าตัวจะต้องไปศึกษาว่าในแต่ละประเทศของเราเนี่ยนะครับ เสียภาษีเท่าไหร่นะเริ่มกดการกรอกแบบฟอร์มเลยนะครับ เมื่อกดเริ่มการกรอกแบบฟอร์มเนี่ยครับ ระบบจะให้เรายืนยันบัญชี Google AdSense ที่จะเสียภาษีนะครับ ว่าเป็น Gmail อะไรนะแล้วก็ใส่ password เข้าไปนะครับ ซึ่ง Gmail เนี้ยมันจะ ผูกกับ Gmail ของ AdSense นั่นแหละครับ แล้วก็ใส่ password เข้าไปนะครับ เมื่อใส่ password แล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับ เมื่อผ่านการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเป็นบุคคลท่านนี้แหละจะกรอกภาษีนะครับ ก็จะมาหน้าของข้อมูลภาษีสหรัฐอเมริกา โปรดตอบคำถาม สองถึงสอง สองถึงสาม ข้อเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะค้นหาแบบฟอร์มภาษีที่มันชัดเจนหรือถูกต้องนะครับ เขาก็จะให้เราเลือกว่าเราจะกรอกแบบฟอร์มเป็นบัญชีอะไรบุคคลธรรมดา หรือเป็นนิติบุคคลนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นบุคคลธรรมดานะครับแล้วก็กดถัดไปนะครับ สองเขาถามว่าคุณเป็นพลเมืองหรือผู้พำนักอยู่ในสหรัฐอเมริกาหรือไม่นะครับ เราก็ตอบว่า ไม่นะครับแต่ถ้าพี่อยู่พี่ๆอยู่ที่สหรัฐอเมริกาก็ตอบว่าใช่นะครับ ต่อมาก็ให้เลือกแบบฟอร์มที่จะกรอกนะครับแบบฟอร์มจะมีอยู่สองอย่างนะครับก็คือ ดับเบิลยู แปด บี อี เอ็น กับ ดับเบิลยู แปด บี อี ซี ไอ นะครับก็เลือกอันที่หนึ่งก็คือเป็นบุคคลธรรมดานะครับอันข้างล่างจะเป็นในนามองค์กรธุรกิจนะครับ แล้วก็เลือก แปด บี อี เอ็น แปด เบนเนี่ยนะครับอันที่หนึ่งนะครับ ก็ติ๊กข้างหน้าแล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับ แล้วก็เริ่มกรอกแบบฟอร์ม ดับเบิลยู แปด เบน นะครับ เขาก็จะสร้างแบบฟอร์มขึ้นมา ซึ่งข้อมูลที่จะกรอกในนี้นะครับจะต้องตรงกันกับใน Google AdSense นะครับ คำว่าตรงกันตรงไหนบ้างนะครับอันที่หนึ่งคือชื่อนะครับชื่อของ Google AdSense นะครับในบัญชี Gmail ที่เราสมัครเข้าไปเนี่ยเป็นชื่ออะไรก็เอาชื่อของบุคคลนั้นแหละมาพิมพ์กรอกลงไปนะครับเพราะหลายคนมี AdSense อ่า กับ Gmail ที่สร้างช่องคนละอันนะครับให้ยึดของ AdSense นะครับเมื่อใส่ชื่อเรียบร้อยแล้วให้ใส่ ประเทศนะครับ พี่ๆเพื่อนๆพักอยู่ในประเทศไหนนะครับก็ให้เลือกประเทศนั้นนะนะครับ ซึ่งข้อกำหนดหรือว่าการลดหย่อนนะครับก็จะได้ถูกอนุมัติตามภูมิภาคหรือประเทศที่ยูทูบเบอร์ท่านนั้นอาศัยอยู่นะครับเมื่อเลือกประเทศอย่างนี้เลือกเป็นประเทศไทยนะครับต่อมานะ ที ไอ เอ็น ต่างประเทศก็คือให้ใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของ พี่ๆทุกคนนะครับหรือ ใส่ หมายเลข ไอ ดี card ของแต่ละประเทศนั่นแหละนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเรากรอกเรียบร้อยแล้วก็ให้กดถัดไปข้อสองนะครับมีทั้งหมดเจ็ดข้อนะครับข้อสองก็จะเป็นเรื่องของการใส่ที่อยู่นะครับ ที่อยู่พำนักถาวรนะครับไม่ต้องติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนี้นะครับเพราะว่านี่คือการติ๊กว่าที่อยู่ของเราเป็นตู้ปนนะครับเราก็เลือกเป็นภูมิภาคลงไปเลยนะครับว่าเราพักอาศัยอยู่ประเทศภูมิภาคอะไรนะครับก็เลือกเป็นประเทศไทย ครับ หลังจาก เลือกภูมิภาคเรียบร้อยนะครับ เราก็จะไปกรอกที่อยู่ซึ่งต้องทำให้แน่ใจนะครับว่าที่อยู่เราเนี่ยจะต้องเป็นภาษาอังกฤษชื่อและที่อยู่เนี่ยนะครับจะต้องเป็นภาษาอังกฤษถ้า พี่ๆท่านใดนะครับ สมัคร AdSense ด้วยภาษาไทยนะครับ จะต้องกลับไปเปลี่ยนนะข้อมูล ชื่อที่อยู่ ให้เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดก่อนนะครับ บันทึกเรียบร้อยแล้วค่อยมากรอกภาษีนะครับ ข้อมูลภาษีที่จะส่งไปสหรัฐอเมริกาจะต้องเป็นข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้รับการอนุมัติการลดหย่อนภาษีนะครับ สมมติว่าเรากรอกเป็นภาษา อังกฤษเรียบร้อยแล้วนะครับ เลือกภูมิภาคเรียบร้อยเป็นประเทศไทยหรือประเทศ ใด ๆ ที่พี่ๆพักอยู่นะครับ พอมาติ๊กตรงช่องที่อยู่เนี่ยนะครับ มันจะมีข้อมูลที่ถูกบันทึกไว้แล้วนะครับ เป็นที่อยู่เดียวกันนะครับ เราก็สามารถคลิกเลือกเอาได้เลยนะครับ ถ้าเราเลือกกรอกไม่ถูกหรือข้อมูลไม่ตรงกันมันจะขึ้นเป็นสีแดงนะครับ แต่ถ้าตรงกันหมดเนี่ยมันจะขึ้นเป็นสีฟ้าแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นชานเมืองเป็นเมืองเป็นจังหวัดเนี่ยเขาจะขึ้นมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ใส่รหัสไปรษณีย์อะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ติ๊ก ตรงช่องเล็กๆเนี่ยนะครับว่าที่อยู่สำหรับจัดส่งเป็นที่อยู่เดียวกันกับที่อยู่อาศัยถาวรนะครับ ติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ ในการส่งเอกสารเสร็จแล้วก็กดถัดไปข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามเป็นสนธิสัญญาภาษี ภูมิภาคหรือประเทศที่เราพักอยู่นะครับ ได้รับการลดหย่อนภาษีตามสนธิสัญญา หรือไม่นะครับ เขาก็จะมีคำถามมาให้เราถามนะครับว่าคุณอ้างสิทธิ์ในการหักภาษีหน้าที่จ่ายในอัตราที่น้อยลงตามสนธิสัญญาใช่หรือไม่ เราก็ตอบว่าใช่นะครับ เสร็จแล้วก็เขาก็จะถามว่าผู้พำนักของประเทศเนี่ยนะครับอยู่ในสหรัฐอเมริกา นะครับ นะตรงสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ยนะครับผู้พำนักของ ประเทศหรือภูมิภาคที่อ้างสิทธิ์ตามสนธิสัญญากับสหรัฐอเมริกา ก็หมายความว่าเราเนี่ยนะครับอาศัยอยู่ในประเทศที่ มีสนธิสัญญาไหมนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกประเทศนะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วก็เลือกประเทศนะครับ อันนี้เนี่ยเราเลือกเป็นประเทศไทยก็อยู่ข้างล่างนะครับ พี่ๆที่อยู่ในโซนอื่นภูมิภาคอื่นก็ให้เลือกตามนั้นเลยนะครับ ว่าเราอยู่ในประเทศหรือภูมิภาคใดนะครับ ซึ่งการลดหย่อนจะเชื่อมโยงถูกเซตไว้แล้วนะครับ ว่าประเทศนี้ได้ลดกี่เปอร์เซ็นต์ ประเทศนี้ได้ลดกี่เปอร์เซ็นต์ จะไม่เหมือนกันนะครับ ให้เลือกภูมิภาคเลือกประเทศที่พี่ๆพำนักอยู่ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วสิ่งที่เราจะต้องทำการกรอกแบบฟอร์มมีอยู่สามอันก็คือการบริการและก็ค่าสิทธิภาพยนตร์นะการบริการพอเราติ๊กปั๊บเนี่ยบทบัญญัติ article ในตรงนี้นะครับ ติ๊กสามเหลี่ยมลงมาเขาจะถูกเซตไว้เลยนะครับ ก็เลือกเอาอันที่มีอยู่นะครับ อัตราภาษีก็ให้เลือกอันที่น้อยที่สุดนะครับ อย่าง สามสิบ กับศูนย์ก็เลือกศูนย์นะครับ บางประเทศของพี่ๆนะครับ อาจจะไม่ใช่ศูนย์กับสามสิบ อาจจะเป็นห้ากับสามสิบ ก็ได้นะครับ เพราะนั้นให้เลือกเอาอันที่น้อยที่สุดนะครับ สาเหตุที่เราได้รับการลดหย่อนภาษีเราก็ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับเลือกอันที่สองครับค่าสิทธิภาพยนตร์และทีวีนะครับที่บทบัญญัติก็เลือก สิบสอง วรรค สอง เอ นะครับเลือกอัตราภาษีที่น้อยที่สุดที่มันปรากฏนะครับก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเสร็จแล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกในช่องนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นค่าลิขสิทธิ์อื่นๆนะครับที่เครื่องหมายถูกเลือกบทบัญญัตินะครับเลือกอันที่ปรากฏอยู่แล้วนะครับอัตราภาษีก็เลือกอันที่น้อยที่สุดที่ปรากฏขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกสี่เหลี่ยมตรงนี้แล้วกดถัดไปได้เลยครับ ในลำดับถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวอย่างเอกสารระบบเขาก็จะสร้างเอกสารที่เรากรอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับขึ้นมาเป็นแบบฟอร์มต่างๆนะครับเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องบริการแล้วก็ไม่ได้ใช้สนธิสัญญาอะไรต่างๆแล้วเราก็ติ๊กสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับว่าฉันยืนยันว่าได้ตรวจสอบเอกสารภาษีที่ระบบสร้างขึ้นได้เรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วก็ กด ข้างล่างนะครับว่าถัดไปไปที่ข้อห้าเป็นหนังสือรับรองเราจะต้องลงชื่อนะครับ อ่าแล้วก็อ่านข้อความอะไรต่างๆนะครับเขาเขาจะถามว่าเราคือบุคคลที่ มีชื่อในข้อมูลประจำตัวผู้เสียภาษีตรงนี้หรือไม่นะครับอ่า เราก็ติ๊ก ถูกว่าใช่ฉันคือบุคคลที่มีชื่อ ในส่วนของข้อมูลประจำตัวผู้เสียภาษีที่ลงนามนะครับติ๊กข้างหน้าเสร็จแล้วช่องสี่เหลี่ยมข้างล่างยาวๆนี้นะครับให้พิมพ์ชื่อนามสกุลของตัวเองนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับให้ถูกต้องตามในเอกสารหรือว่าตรงกับในชื่อของบุคคลใน Google AdSense นะครับ ผมจะเน้นเสมอนะครับว่า ใน AdSense ใช้ชื่อของบุคคลใดสมัครบุคคลคนนั้นจะเป็น บุคคลที่จะต้อง เสียภาษีนะครับ ถัดมาในข้อหกเนี่ยนะครับเขาก็จะถามว่า กิจกรรมและการบริการที่ดำเนินการในสหรัฐอเมริกานะครับเขาถามว่าบุคคลธรรมดาที่ระบุในส่วนของข้อมูลประจำตัวผู้เสียภาษีเนี่ยได้ดำเนินกิจกรรมในสหรัฐอเมริกาหรือไม่นะครับ ถ้าเราอยู่นอกอเมริกาก็ตอบว่าไม่แล้วนะครับแล้วก็ติ๊กตรงสี่เหลี่ยมว่าฉัน ยอมรับว่าฉันทำกิจกรรมต่างๆนอกสหรัฐอเมริกานะครับ ครับ เสร็จแล้วก็จะ มาที่หน้านี้นะครับว่าแบบฟอร์มภาษีนี้อาจใช้กับ การชำระเงินที่ผ่านมานะครับก็คืออันนี้แหละครับที่มีเพิ่มเติมเพิ่มขึ้นมานะครับว่าข้าพเจ้าขอรองรับ โดยยินดีรับโทษในกรณีที่แถลงข้อความอันเป็นเท็จนะครับเมื่อเราติ๊กถูกนะครับ กฎหมายเขาจะควบคุมไปตั้งแต่ปีภาษี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมานะครับแล้วก็มีแบบฟอร์มอะไรที่เปลี่ยนแปลงเราก็สามารถที่จะเพิ่มเติมเข้าไปนะครับเมื่อก่อนไม่มีไอ้ตรงนี้นะครับแค่เราติ๊กถูกเฉยๆนะครับไม่ต้องไปกรอกอะไรนะครับ เสร็จแล้วเราก็ในข้อที่เจ็ดนะครับเรายอมรับเอกสารนะครับเรื่องของการรายงานภาษีนะครับ รับเอกสารทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับระบบเขาจะติ๊กมาไว้ให้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็แค่ไปติ๊กสี่เหลี่ยมข้างล่างนะครับ ว่าฉันยอมรับข้อตกลงในการนำส่งเอกสาร อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เสร็จแล้วก็กดส่งนะครับ แล้วระบบก็จะเด้งกลับมาในหน้าแรกนะครับ ว่าข้อมูลภาษีของสหรัฐอเมริกา ข้อมูลภาษีสำหรับสหรัฐอเมริกาของคุณได้รับการอนุมัติแล้ว จะขึ้นสถานะอนุมัติอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดส่งเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ชื่อของบุคคลที่ส่งลงไปนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการกรอกภาษีแล้วก็ตรวจสอบว่าข้อมูลที่เรากรอกไปแล้วเนี่ยขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตามที่เรากรอกอ้างสิทธิ์ไปหรือเปล่านะครับ เมื่อเราเช็คอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้รับแจ้งทางอีเมลด้วยนะครับ ว่าภาษีอนุมัติแล้ว ข้อแตกต่างเนี่ยนะครับ ยกมา ย้ำอีกทีหนึ่งก็คือเราจะต้องติ๊กเนี่ยครับข้าพเจ้ายอมรับและได้ยินดีการรับโทษในกรณีที่แถลงข้อความอันเป็นเท็จนะครับ ถ้าเราติ๊กแล้วก็จะมีรายละเอียดขึ้นมา โดยเราก็ไม่ต้องไปแจ้งรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็แค่ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมานะครับ กฎหมายนี้จะได้รับการ ย้อนหลังไปนะครับ ส่วนภาษีของไทยนะครับไม่ต้องกรอกนะครับ เพราะว่าไม่มีกฎหมายรองรับไว้เนาะเราเข้าไปดูนิดหน่อยก็ไม่มีอะไรครับ เขาก็จะบอกว่าสถานะ ภาษีอยู่ในระดับไหนแล้วก็ให้ใส่ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ส่วนในประเทศอื่นๆนะครับของพี่ๆที่อยู่ตามภูมิภาคอื่นๆ ถ้ามีกฎหมายรองรับก็ต้องกรอกนะครับ เสร็จแล้วก็กดส่งไปนะครับก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยสำหรับการอัปเดตการกรอกข้อมูลภาษีสหรัฐอเมริกา สองพันยี่สิบสาม นะครับว่ามีอะไรแตกต่างบ้างนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลัง ยังไม่ได้กรอกภาษีนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้บ้านหมอสอน ยูทูบ ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ